สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DMD Sport Day ตื่นมาแล้วสวยเลยแบบนี้เลย
So good and I just stay soda pop and start forกันครับ
อ่า
คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกจุดที่เคยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป โซดาป๊อป
แข่งแข่ง Here we go
Here we go จะได้ไปแข่งแข่ง
บ้านเดียวกันไม่ไม่โดนลิขสิทธิ์พี่ว่าเต้นได้เต้นเต้นเต้นได้เลย
อ้าวไม่เต้นเลย
เอาเมื่อกี้อ๋อพี่คิดว่าหลบลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ
ใช่
ไงครับเจเจอย่าว่าป้าเลยลูกป้าแก่แล้ว
เพราะเขาเขาก็เพราะดีๆอยู่แล้ว
กังวลไหมครับพรุ่งนี้
มีเยอะแยะมากมายเลย ต้องแบบต้อง memory muscle
เช่นแบบ เธอเธอ
ไม่ใช่คนละเพลง
เอาผมผมมาถ่ายผมคิดว่าพี่แบบคุยเรื่องโชว์เรื่องอะไร
ผมคุยเรื่องคอนเทนต์ TikTok ครับ
ส่วนตัว
ใช่ครับ
ทำไมคุณมาอยู่อะไรกับแก๊งผู้ใหญ่
ทำไมผมถึงไม่อยู่กับแก๊งผู้ใหญ่ล่ะฮะ จริงๆแล้วผมอายุ สี่ร้อย ปีแล้วครับ ขายเลยครับพบเธอนะครับได้นะครับพบเธอนะครับพบเธอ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 
เราจะสู้เพื่อชัยชนะ
ของเรา
เฮ้ย
แคบไง
เฮ้ย